ครับกราบสวัสดีครับ เอฟ ซี มารักนักสู้วิชาปู่ขนมต้มทั้งหลายนะครับ ก็มากันเชียร์เช่นเคยครับกับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยชอบหลังชั่งครับ ศึกมวยมันวันศุกร์นะครับ ทู โฟร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ <coughs> นะครับ แล้วก็ ถ่ายทอดสดทาง Facebook มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าอีกด้วยนะครับนะอีกช่องทางหนึ่งนะครับ เป็นทาง Facebook ไลฟ์นะครับ หมัดมวยวันนี้ก็คงจะ ปรับเปลี่ยนนะครับนะ ปรับเปลี่ยนกันสามคู่เลยนะครับนะ ปรับเปลี่ยนกันสามคู่เลย เหลือไว้เฉพาะฟ้าวันใหม่กับน้ำพุนะครับ เจ้าฟ้าประธานกับเพชรสีทองนี่ก็ยกออก สมิงเดชคมปตักก็ยกออกนะครับ แสงมณีชูเจริญชูเจริญเขาบอกมือบวมไงไม่รู้นะ ยกออกครับไปเจอกันอาทิตย์หน้าใส่กับเจ้าลุงกิจหมอเบสกมลานะครับ อ่ะ ก็ก่อนจะนำเรียนก็เหมือนเดิมนะครับฝากถึงผู้มีลูกคุณเช่นเดิมครับสโบเบ็ตสามห้าเก้านะครับเว็บแทงมวยออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเดี่ยวสเต็ปครับออกตัวบางทุนจบที่เว็บเดียวครับการเงินมั่นคงถาวรเบิกถอนได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ แอดไปเลยนะครับมีแอดนำหน้านะครับแอดสามห้าเก้า เอส บี โอ บี อี ที ครับ จะลงลิงก์ไว้ตรงใต้คลิปใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับ อ่ะมาไปกันเลยครับคู่แรก ทู โฟร์ ยู สิบแปดนาฬิกานะครับเคารพธงชาติเสร็จก็ ดูเลยนะครับ หนึ่งร้อยสองปอนด์ครับ ฟ้าวันใหม่กับน้ำพุ เกินเท่ากันนะครับจุดเจ็ดเท่ากันเลยนะครับเหมือนนัดกันมาเลยนะครับ อ่า เจ้าฟ้าวันใหม่ชอชัยเศษนะครับ ลายนี้ก็มา เกินไปจุดเจ็ดนะครับครบเครื่องบูได้หมุนได้นะครับปลายมั่นคง ล่าสุดชนะนาวีชอชัดชัยนะครับส่วนเจ้าน้ำพุ ก็ลดเท่ากันนะครับน้ำพุช่างนุชศรีสะเกษนะครับบุรพาสเตชั่นหรือว่าวันดีเกษตรนะครับรุ่นน้อง รุ่นน้องครับสิบหกปีมวยขวาจากศรีสะเกษนะครับ เป็นประเภทตั้งรับจับทางนะครับสร้างจังหวะนะครับซ้ายหน้าดีนะครับ ในก็พอได้นะครับลายนี้ ไม่ต้องเหลาอะไรมากมายครับจัดหนักจัดเต็มครับฟ้าวันใหม่ชอชัยเศษครับคู่แรก มาถึงคู่สองนะครับ คู่สองนี่ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าโดโด้ พบกับเจ้าปานเพชรนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะครับ เจ้าโดโด้เนี่ยมาขาดไป จุดแปดนะครับขาดไปจุดเจ็ดนะครับ เจ้าโดโด้มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับ สายจากบุรีรัมย์รายนี้นะครับหรือว่าโดโด้ลูกโคกรักนั่นแหละนะครับ สูงยาวนะครับหมอนี่ครบเครื่องนะครับ ล็อกลัดมัดตีนะในเหนียวนะครับ ล่าสุดนี่ไปชนะเจ้าสกาวทองปวราลักษ์นะครับ ส่วนเจ้าปานเพชรนี่มาเท่าพิกัดนะครับ ปานเพชรอปฏิศักดิ์นะครับอปิติศักดิ์นะครับหรือว่าทอพานสี่สิบเก้าเดิมนะครับ ขวาจากร้อยเอ็ดนะครับลายนี้ ประเภทตั้งรับจับทางสร้างจังหวะนะครับรอดักรอโต้รอสวนหนักๆนะครับนะ ในก็พอได้ครบเครื่องนะครับลายนี้อืม แม่ผมชอบ นี่นะครับ ผมชอบตัวยืนครับปานเพชรอปิติศักดิ์ครับรู้สึกว่าเจ้าโดโดมาแทนเปล่าไม่มาแทนนี่มันมวยในรายการเออใช่ใช่ไอ้มาแทนมันอยู่ช่องเออมันมาแทนนี่ไอ้นู่น ฟ้าประธานใช่เออ อ่ะ ชอบไปที่ปานเพชรอปิติศักดิ์นะครับคู่สองนะครับ มาถึงคู่สามนะครับ ยอดกล้าพอวิเศษยิมนะครับ หรือว่าตามหารัก หรือว่าจะซุปเปอร์เก๋งนะครับ หลายชื่ออันนี้นะครับมาสรุปที่อยู่ที่เจ้ายอดกล้านะครับ เออมวยซ้ายจากอุทัยธานีนะครับ ซ้อมก็ สีเสื้อเพชรยินดีอะคาเดมี่นะมวยคนจัดเนี่ยประมาณนี้นะลายนี้นะ มวยคนจัดเลยอ่า ครบเครื่องนะครับเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับราชาน็อกเอาครับลายนี้หนักแรงนะครับล่าสุดนี่เป็นน็อกเจ้าโฟวิลสิทธิเจริญทรัพย์นะครับ ส่วนเจ้าฤทธิเดชสิทธิ์คูเดชนะครับหรือแมตช์นี้ก็สิทธิ์เพชรฉลูกันนะครับซ้ายจากบุรีรัมย์นะครับซ้ายกับซ้ายครับซ้ายเจอซ้ายนะครับ ฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์นะครับ ดีกรีก็ไม่ธรรมดานะร้อยห้าปอนด์เลือดราชดำเนินเลยทีเดียวนะครับ มวยคู่นี้มันคล้ายๆกันนะครับนะเปิดเกมเป็นประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายเหมือนกันนะครับหมัดหนักศอกคม นะครับ บูล้างผานก็เดชฤทธิเดชนี่แหละนะครับ นะชอบฤทธิเดชมากครับนะ เห็นไฟเห็นแมตช์ที่มันไปชิงแชมป์กับใครอะ เจ้าหยกเงินเหรอ ชนะเจ้าหยกเงินมาเตะระเบิดเถิดเทิงเลยนะครับนะโอ้โหมันจริงๆครับชนะเจ้าหยกเงินล่าสุดหยกเงินเดชเดชเพชรสีทอง เจ้าฤทธิเดชนะครับคู่สามชอบฤทธิเดชนะครับคู่สามชอบฤทธิเดช มาถึงคู่เอกครับ เพชรดำ ไก่ย่างห้าดาวนะครับหรือว่าเพชรยินดีคนนี้มี่นะครับมวยคนจัดอีกแหละนะครับ สายจากอุบลเกินไป หนึ่งจุดสี่ นะครับ เจ้าพลอยวิทยาเกินไปสามปอนด์เลยนะครับโอ้โหหนักเลยนะครับหนักซาสักกันเลยในวันนี้นะ เออเจ้ายอดกล้าลดไปจุดห้าฤทธิเดชลดจุดหนึ่งไอ้พวกนี้ไม่มีปัญหาหรอกแต่ไอ้พลอยวิทยานี่สิ โอ้โหช่างไม่รู้กี่ครั้งนี่ครับสามปอนด์เลยนะครับนะ หืดขึ้นคอนะครับนะ หืดขึ้นคอเลยหืดจับเลยแหละ นะ มวยขวาจากนครศรีธรรมราชลายนี้นะครับ พลอยวิทยานายกวิทย์ทุ่งสง ครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงนะครับในเหนียวหนึบนะครับล่าสุดไปแพ้ประจันบานสจวิชิตเมืองแปดริ้วนะครับ ส่วนเจ้าเพชรดำเนี่ยล่าสุดไปชนะเจ้าชาติพยัคฆ์ชอห้าพยัคฆ์ชนะน็อกเลยนะครับ ชอบไปที่ที่มันลดสบายเนี่ยไอ้หนึ่งจุดสี่เนี่ยลดเสร็จก่อนด้วยครับนะครับเพชรดำไก่ย่างห้าดาวนะครับหรือว่า เพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ คู่เอกนะครับ อ่ะ ไปต่อกันที่ช่องไอ้ต่อนั้นเลยนะครับนะต่อไปที่ถ่ายทอดสดทาง Facebook Live นะครับเจ็ดแปดเก้านะครับ ก็คู่แรกนะครับฉายแสงมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับพบชาติพิชิตอภิชาติมวยไทยนะครับคู่นี้ก็จัดหนักไปเลยฉายแสงนะครับ ราชาน็อกเอาอีกตัวในรายในรายนี้นะ ฉายแสงมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับ คู่ที่สองเพชรชาติชายไฟเตอร์มวยไทยหรือว่าเจ้าวัน ชาติวันชัยวอสังประภัยนะครับพบกับเจ้าปรเมศสกิจพัฒนา หรือว่ามวยคนจัดเนี่ยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับปรเมศจัดไปอีกแล้วครับจัดหนักเลยนะครับ คู่สาม เจ้าฟ้าประธานปอเพชรไข่แก้วนะครับ ร้อยสิบเก้านะครับหรือว่าเจ้าโลตัสพุ่มพันม่วงนะครับมาแทนวันนี้มาแทน เขาในเหนียวขวางหน้าดันเสียบลายนี่เนี่ยครับ ล่าสุดไปแพ้เจ้าเพชรทวีสพงอมรนะครับเจอกับเจ้าเพชรวันชัย วอสังประภัยนะครับหรือว่ากออดิศักดิ์เดิมนะครับ มาผ่านนะครับผ่านหมดเลยนะครับ อ่ะจัดไปตัวยืนครับเพชรวันชัย วอสังประภัยนะครับ อ่าจัดไปเลยตัวยืนดีกว่านะครับ คู่เอกช่วงสุดท้องช่วงที่สองครับไก่ปลา สิบสามเหรียญพาวเวอร์เอ้ยสิบสามเหรียญรีสอร์ทนะครับหรือว่าพอวิเศษยิมนะครับ อ่ามวยจากขอนแก่นนะครับรายนี้ ไก่ปลานี่มันไปชนะเจ้าศักดิ์ศรีเอ้ยไปแพ้เจ้าศักดิ์ศรีเกียรติหมู่เก้ามาแพ้แบบเอียดอาร์ตเลยวันนั้นโอ้โหแพ้นี่แหละแพ้ทูโฟยูนี่แหละ โอ้โหแพ้กันแบบ เส้นยาแดงผ่าแปดเลยนะครับนะ อ่า ก่อนหน้านั้นก็ไปชนะเจ้าโล่เงินนะครับชนะเจ้าโล่เงิน ส่วนคู่ชกนี่ก็ขุนเข่ามอลำซิ่งนะครับ เจ้าเพชรมณีชอชานเดชนะครับหรือว่าเจ้าเพชรนิรันดร์ดาบนันสารคามนั่นเองนะครับนะครับจากสารคามขุนเข่ามอลำซิ่งครบเครื่องรายนี้ ล่าสุดไปชนะปานเพชรวอสังประภัยนะครับ ไป ชอบมัก ชอบนักชอบหนาครับขุนเข่ามอลำซิ่งรายนี้ไม่เคยพลาด เข้าทีไรนะครับชอบนะครับ อ่ะก่อนจะไปถึงมวยดิสอีสโคตรเด็ดและก็อภิมหาโคตรเด็ดเจ็ดย่านน้ำนะครับ ก็ฝากถึงผู้มีพระคุณเช่นเดิมนะครับสโบเบ็ดสามห้าเก้านะครับเว็บแทงมวยออนไลน์ เดี๋ยวสเต็ปออกตัวบางทุนจบที่เว็บเดียวครับการเงินมั่นคงถาวรเบิกถอนได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ แอดไปเลยครับแอดนำหน้านะครับแอดสามห้าเก้า เอส บี โอ บี ที ครับผมจะลงลิงก์ไว้ตรงใต้คลิปใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับตรงที่แสดงความคิดเห็นนั่นแหละนะครับ มวยอภิมหาโคตรเด็ดเจ็ดย่านน้ำครับประจำ มวยมันวันศุกร์สิบแปดนาฬิกานะครับ ชอบมากๆครับ เอาไปเลยครับเพชรดำ ไก่ย่างห้าดาวนะครับหรือว่าเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับส่วนอภิมหาโคตรเด็ดเจ็ดย่านน้ำนะครับเป็นใครไปไม่ได้ครับ ฟ้าวันใหม่ชอชัยเศรษฐ์นะครับรวมไปถึงฤทธิเดชสิทธิ์คูเดชนะครับอภิมหาโคตรเด็ดสองตัวเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับ อภิมหาโคตรเด็ดเจ็ดย่านน้ำนะครับจัดไปที่เพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามครับช่วงถ่ายทอดสด เฟซบุ๊ก นะครับ แล้วก็ เด็ดเอสโคเด็ดก็คือฉายแสงมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับคู่แรกนะครับ อ่ะ ครบถ้วนกระบวนความนะครับ ก็ อยู่ตัวดีก็อย่าลืมบังทุนนะครับเพราะว่าศึกเสียโบสนี่โอ้โหพลิกพลิกมหันนะครับนะ พลิกอย่างแรงนะครับอย่างคู่เมื่อวานนี้ก็คู่ของเจ้า แอดเทวดานะครับ มามองถึงมุมเกมของเจ้าแอดเทวดานะครับผมดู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 จน ดูยังไงเจ้าแอดเทวดามันก็ไม่แพ้นะครับนะ ดูอาวุธนี่ดูดักเตะขวาหนักๆนะครับอาวุธเห็นเต็มตาชัดเจนนะครับ แล้วก็ไปได้ลูกเหลี่ยมหักล้มสองทียกสี่นี่ผมว่าปิดกล่องไปแล้วนะ เออหนึ่งสองนี่ไม่เท่าไหร่อ่ะหนึ่งสองก็ยังพออ่าส่งไม้ส่งไม้ส่งนั่นให้กันก่อนนะครับพอสามเนี่ยผมเห็นได้เลยนะครับว่าเจ้าฤทธิเดชเอ้ยเจ้า แอดเทวดาเนี่ยมันดักโต้ได้หนักๆแรงๆนะครับ เจ้าภูมิใจไทยเนี่ยผมผมดูแล้วเนี่ยมันจะออกเข้าแบบงุ่มง่ามเข้าแบบ ไม่สวยอะเข้าแบบไม่สวยเท่าไหร่นะครับเหมือนมันรีบเหมือนมันเหมือนมันรีบรีบอะไรไงไม่รู้รีบเลยลืมอาวุธที่ว่า จะแจ้งอะนะ ลูกจะแจ้งชัดเจนนะครับนะ อันนี้เป็นมุมมองของผมนะครับใครจะมองสวนยังไงก็ไม่ได้ว่ากันนะครับนะแต่ผมมองดูแล้วเนี่ยผมว่าแอดเทวดานี่ สมควรแล้วครับนะและราคาเนี่ยราคาเนี่ยนะครับราคาเนี่ยมันเกินนะครับผมบอกว่าเกินจริงๆนะครับ ยกสี่เนี่ยเจ้า แอดเทวดา หักล้มสองทีสามที ราคายังอยู่ไอ้ภูมิใจไทยอยู่นี่ผมก็งงอยู่เหมือนกันนะครับเออ ผมก็สั่งลองอย่างเดียวแหละครับนะผมบอกสั่งลองบ้าๆบอๆผมไปแหละเอออิ่มท้วนเลยอิ่มอ้วนสมบูรณ์พีมันเลยทีมงานผมนะครับยี่สิบคนนะครับ โอ้โห พอแล้วไม่มีแล้วนะครับมียี่สิบอันแค่นั้นแหละนอกนั้นก็ทีมงานนะครับอ่า ผมบอกได้เลยนะครับว่าไม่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 นั่นนะครับไม่เป็นไม่ กรรมการชุดนี้นี่ผมบอกว่า ดูมวยขาดอยู่ครับแต่ว่าไอ้กรรมการ ชุดช่องเจ็ดที่ต่อไอ้ตัดสินไอ้ เพชรภูไทยเนี่ยดิ กับไอ้นั่นน่ะกับ ลำน้ำมูลน่ะอันนั้นอันนั้นหน้าหน้าหน้าติหน้าเตียนเลยนะครับนะอันนั้นไม่ไม่ไม่สเปคนะครับ แต่แอดเทวดากับภูมิใจไทยเนี่ยผมบอกได้เลยว่าตัดสินผมบอกตามตาผมเนี่ยผมว่า โอเคนะครับผมว่าโอเคผิดที่ราคาครับราคาเนี่ยมันเวอร์ครับราคานี่โคตรเวอร์เลยนะครับอ่ะ ก็เป็นมุมมองของผมนะครับนะเออใครจะคิดยังไงผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับนะจะด่าจะติจะชมไงก็ว่ามาเลยนะครับนะมันก็เป็นมุมทัศนะมุมมองของผมนะครับผมไม่ได้ว่าผมไม่ได้เข้าข้างกรรมการไม่ได้เข้าข้างใครนะครับไม่ได้เข้าข้างเซียนหูมวยอะไรต่างๆนะครับผมก็พูดไปตามที่ตาผมเห็นนี่แหละผมดูถึงสิบรอบผมบอกตรงนั่งดูนั่งดูเอ๊ะมันเถียงกันยังไง ผมก็งงเอ๊ะนี่มันเป็นต่อได้ไงภูมิใจไทยผมก็นั่งงงเอ๊ะ อ่ะสั่งลองเลยกินแซ่บๆครับอ่ะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมอยู่ตัวดีก็อย่าลืมบังทุนนะครับศึกเสียบดนี่ พลิกมหักมหันนะครับนะมินาศสันตโลเลยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับศึกของเสียบดนะครับ เป็นศึกที่ว่าว่าท่านรองนี่โอ้โหอ้วนพีนะครับมวยนี่ได้เสียทุกคู่ได้เสียทุกยกนะครับนะเออสโลกันได้ทุกยกตามตาเราแหละนะครับอืมอ่ะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ